สวัสดีทุกคนเลยนะคะ มาเจอกันอีกแล้วค่ะกับช่องแก้วพารวยนะคะ คลิปทุกคลิปที่ทำขึ้นนะคะ ทางช่องนะคะ ขอให้ทุกคนนะคะ รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ คลิปทุกคลิปนะคะ เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะคะ นี่นะคะ เมื่อวานนะทุกคน ได้อะไรบ้างดูเองเลยนะคะ เฉพาะกิจมาห้าเจ็ดสองนะ มาสามตัวนะคะ แล้วก็มาสองตัวด้วยนะคะ แล้วก็พิเศษ พิเศษนี่คือ พิเศษนี่คืออะไร คือหลุดใช่ไหม พิเศษหลุดนะคะ พิเศษหลุด นะ ถ้าใครอยู่ในกลุ่มก็จะได้เห็นเลยนะคะ นี้แตกสามตัวเลยนะคะ เมื่อ ในกลุ่มนะ เราก็จะให้ประมาณนี้นะคะ หุ้นนะทุกคน มีครบทุกหุ้นเลยนะคะ อ่า ใน อ่า รวยนะคะ ถ้าใครอยู่ในกลุ่มนะ อยากเข้ากลุ่มก็แอดไลน์ได้เลยนะคะ เพราะว่าเรา ใน ในนี้เราจะบอกแค่ ห้าลาวเท่านั้นนะคะ ห้าลาว แล้วก็อะไรนะ ห้าลาว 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 แล้วก็อะไรเอ่ย แล้วก็นั่นแหละ ดาวนะคะ อ่ะ นะคะ มาห้าเจ็ดสอง นะคะ อันนี้คือหลุด มาสอง นะคะ มาสี่สอง นะจ๊ะ อ่า แล้วก็ <coughs> นะคะ แล้วก็ แล้วก็ มาเหมือนกันนะ นะคะ ประมาณนี้ ได้ประมาณนี้นะทุกคน เมื่อวานศูนย์ไม่มาเลย มาแต่สองนะคะ มาแต่สองนี่ สอง สอง แล้วก็สองนะคะ แล้วก็มาเจาะหนึ่งหก นะคะ ประมาณนี้นะฮะ อ่ะ รอบต่อไปกันเลยนะคะ รอบต่อไป รอบต่อไปได้อะไรเลยนะคะ ปากกาสีอะไรนี่สีแดงนี่นะ วันนี้นะคะ วินหกตัว ไม่มีวินห้าตัว ไม่วินสี่ตัวค่ะ วันนี้เลือก ทิ้งอะไรไม่ได้เลยนะคะ คือมาแบบนี้เลย วิ่งรูดสี่กับห้าค่ะ ฟันสี่นะคะ ฟันสี่นะคะ ถ้าสี่ก็ ถ้าใครเล่นแค่สี่กับห้าก็สี่ศูนย์สี่สามสี่เจ็ดห้าหนึ่งห้าสี่ห้าแปดนะคะ สี่ศูนย์สี่สามสี่เจ็ดห้าหนึ่งห้าสี่ห้าแปด เมื่อเช้าดาว VIP กับดาวโจรก็ปังมากนะคะ ก็คือมาทั้งสองดาวเลยนะคะ ถ้าใครตามนะ อ่ะ วันนี้มาลุ้นนอยกันก่อนนะคะ ไปนอยกันก่อนนะ เจาะไปเลยนะคะ สี่ห้าสองหนึ่ง สองสาม ซื้อศูนย์เก้าอย่าลืมศูนย์หกทุกคน หนูบอกเลย ศูนย์เจ็ดอย่าลืมศูนย์หนึ่งนะทุกคนกันไว้นิดนึงก็ยังดีเอาจริงๆนะ เขา เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เขาชอบมานะทุกคน วันนี้หนึ่งเก้าค่ะ อย่าลืมหนึ่งหกนะ แค่นี้เองนะคะ แล้วก็หนึ่งสาม สี่ศูนย์ค่ะ ไปตามสูตรค่ะทุกคนไม่อยากไม่ไม่ได้อะไรเยอะไม่ไม่มากมายนะคะ ไปตามสูตรสูตรมายังไงเราก็มาอย่างนั้นนะคะ อันนี้คือแนวทางที่หนูคิดเองนะ หนูไม่ได้ไปขอใครมาเด้อ อ่า สี่ศูนย์ สี่สาม สี่เจ็ด ห้าหนึ่ง ห้าสี่ ห้าแปด นะคะ อันนี้ นะคะ นี่นะคะ ประมาณนี้ อ่ะ ก็ ก็เจาะตามนี้เลยนะ <laughs> คือจับตามนี้แหละนะคะ อืม เน้นอะไร เดี๋ยวนินมาเน้นให้นะคะ เด่นนะคะ วันนี้เด่น เด่นทุกวันอังคาร ถ้าใครเคยตามแนวทางของเรานะคะ ถ้าใครตามแนวทางของเราอยู่นะคะ ก็คือ ทุกวันนะคะ ก็คือศูนย์กับสี่นั่นเองนะคะ ศูนย์กับสี่ก็ ศูนย์ ศูนย์สาม ศูนย์หก ศูนย์เก้า นี่เห็นไหมมีหมดแล้ว สี่ศูนย์ สี่สาม สี่เจ็ด อยู่บนนี้หมด อยู่ในนี้หมดแล้วเนี่ย สี่ศูนย์ สี่สาม สี่เจ็ด อยู่ในนี้หมดแล้วนะคะ อ่ะ วันนี้นะ ก็คือ นั่นแหละค่ะ ตามนั้นเลย ไม่ต้องคิดอะไรเยอะมากมาย <laughs> นะ อ่า นะคะ เดี๋ยวจะเน้นให้อะไรบ้างนะ ขีดเส้นใต้ก็คือเน้นนะทุกคน ถ้าขีดเส้นใต้ไว้ก็คือเน้นเลยนะคะ เน้นนะคะ นี่คือเน้นนะ ถ้าเข้ากลุ่มก็จะได้ใบแบบนี้นะทุกคน จะได้ใบแบบนี้นะคะ ลงให้เรียบร้อยแล้ว อ่า อ่ะ ประมาณนี้นะคะ ไปสี่กับห้าค่ะ อ่า แอดไลน์เข้ามาได้เลยนะคะ ในกลุ่มนี้นะ อ่า นี่เลยนะคะ ประมาณนี้ ใช่ไหม ใช่ อ่า ใช่แล้ว เน้นห้าหางเหรอ ไม่ใช่สิ สี่ห้าสองหนึ่ง สี่ห้าสองหนึ่ง ศูนย์สาม หนึ่งเก้า อ๋อ นี่นะคะ นะคะ นี่ เน้นแล้วนะคะ เน้นแล้วนะคะ ประมาณนี้นะ อ่ะ ขอให้ทุกคนโชคดีเฮงๆปังๆนะคะ สี่น้อยกิจพี่ปกติ VIP นะคะ